Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอามาตัดเร็ว
หนึ่ง
สองสาม
เอาวางพี่ท้า
แกะดูนะ
แกะเลยเหรอ
อืม
ให้แกะเลยเหรอ
ใช่
อ้าไม่มีของขวัญให้ลูกเหรอ
อันนี้นะคะของแม่เลย แต่ว่าของเจ้าจะใหญ่กว่า ตัดก็ได้ ตัดอะไรได้ได้ อุ๊ยนี่ต้องติดเองแน่เลยเนี่ยใช่ไหม ใช่ มีลูกเพนตัดด้วย แต่ว่าเป็นโพลารอยด์ ที่แล้วของขวัญแม่ก็ยังอยู่นะ ใช่อยู่
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงเขาเป็นการ์ดไง Happy birthday ไม่มี มีใบเดียวเหรอ ใช่
ให้แม่ตัดให้แม่ตัดพี่ท้าปล่อย
เดี๋ยวก่อนนะก่อนก่อน เฮ้ย
ไม่ขอดู
ไหนไหน
เอามาแล้วยืนดูดูไปยืนนี่
ว้าว
สวยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอไอไอ
เช็ด น่ารัก
ไหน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 
จำแม่นนะที่โรงเรียนที่เขา ที่เต้นวันนั้น
เออเขาเต้นเขาไม่สนใจใครนะ
เขาไม่มองเพื่อนด้วย
เออ
นี่ดูป่าดูป่า ดูป่าเดี๋ยวตั้ง
เขาเล่นกล้องเลยนะ
ดูก่อน
To you.
เดี๋ยวก่อนเค้กอะไร
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you
นี่มันคือขนมอะไรอ่ะแม่ ไม่รู้อ่ะขนมอะไรอ่ะเติ้ง
ขนมไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
เทียน อ๋อ
ถูกแล้วไม่ได้เป่าเลย
ก็ดึงออกได้เป่าก่อน
พักคอแห้งเหรอ เป่าเลยเหรอ
มีทับด้วย
เฮ้ยอันนี้ของใครเนี่ยไม่ใช่ของแม่เหรอ
ของแม่ไม่รู้ของใคร
ของไอ้ตั๊ด
เอ้าทับมันไป
ขอบคุณค่ะ
ต้องฉีกอันนี้ออกก่อน
Happy birthday แม่
เออ
อ๋อที่เมื่อกี้เราพัสดุคืออันนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้นี่
แล้วอันนี้คืออะไรไอเนี่ย
อ่าแม่เอาคืนไป
เทียนไง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
โยน
มันคือขนมอะไรอ๋อเหรอ
คุกกี้ มีทับถือบาสด้วย
นี่เทียนเหรอเติ้ง
ใช่
แล้วจุดยังไงอะ
เฮ้ย ใครทำอ่ะ
ก็มันจุดไม่ได้แล้ว
เอาไม่ทำเองมีทับถือบาสไก่ตัดเป็นเจ้าหญิง
เฮ้ย
ไหน
แล้วอันนี้พ่ออันนี้แม่
ไหนนี่ไง
อ๋อ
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 ไหนไหนไหน
อ้ายเขาดูนะเขาดูนะ
แก
นี่ไงแคคตัส
อะไรเจ้าหญิง
ไม่ไม่พอตั้งแล้วมันเป็นคุกกี้ยังไง
อันนี้ใช่ไหมเจ้าหญิงอันไหนเจ้าหญิงหนู
เดี๋ยวกันดิ
จ้า
เจ้า
วางก่อนของใคร
หญิง
อันไหนหนูอันไหนหนู
เอออันไหนหนู
นี่ไงหนูเนี่ย
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย
น่าถ่ายกัน
พ่อ
สตาร์ทเมื่อกี้ เมื่อกี้หนูเซอร์ไพรส์แม่เหรอหนูเข้าไปแล้วหนูบอกว่าอะไรหนูจะฉี่เหรอ
ใช่
แล้วหนูก็บอกพ่อว่าพ่อมีเค้กเหรอแล้วหนูก็มาดูเค้กใช่ไหมหนูก็บอกว่า อะไรเบาๆเหรอ แล้วเดี๋ยวหนูจะเดินออกมาแล้วหนูจะร้องเพลงอะไรนะ หรอแล้วหนูร้องแล้วหนูก็ให้แม่เป่าเค้กเหรอ แล้วหนูชอบไหมเนี่ยแล้วไหนไหนมันเป็นรูปอะไรมั่งหนูเซอร์ไพรส์แม่ วันไหนคือหนู หนูเป็นอะไรอ่ะ แล้วอันไหนพี่ทับ พี่ทับเป็นอะไร เป็นนักบาสเกตบอล
ใช่
กับพ่อกับแม่ไหนพ่อ อืมมีหัวใจมีดอกไม้
พ่อกับแม่เป็นค่ะพ่อพ่อคือแฟนของแม่
ยอ ยิ้มกับอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถือหนูยืนแล้วหนูถือ
ต้องอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
มด
กล่องของขวัญ
ใครทำอ่ะ
มดมด
กล่องของขวัญ
พ่อทำเองเหรอไม่เชื่อหรอก
อ้าว ทำไมไม่เชื่อขนาดนั้น
พ่อน่าจะสั่งใครทำ
อันนี้อันนี้เขียนว่าอะไร อันนี้เลขอะไรเนี่ย
เก้าจุดเก้า
อันนี้พี่ทับพี่ทับเล่นบาส
อืม
หนูอยากหนูอยากเลี้ยงบาร์บี้ทับอ่ะ
ใครทำพ่อไม่ได้ทำแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ใคร
หนู
พ่อไม่ได้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเจ้าหญิงเหรอสวยเหรอ
อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
พ่อ
การ์ตูน
เนี่ย
แม่แต้ว
เออ
พ่อไม่ได้ทำชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์